มาแล้วฮะ เอาประมวลภาพของ War Week ที่ ห้า และ Week ที่ หก มาให้ดูกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น War Guild Throne นะครับ ซันก็เล่นอาชีพจอมันกาดครับ หรือว่าอาชีพงูนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ การเล่นของมันนะครับ ต้องบอกเลยว่า ถือว่าจะยากก็ไม่ยากนะ หรือจะง่ายก็ ก็ง่ายอยู่นะ เออ มันก็แล้วแต่คนเล่นนะครับว่า เออ เล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าซันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นเสกมาก่อนนะครับ มันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ และยิ่งเป็นอาชีพที่ตีไกลนะครับ ทำให้เราเนี่ยตีไกลได้ประมาณ โอ้ย เกือบๆ สิบเอ็ด ช่องเลยนะฮะ ฉะนั้นมันอาจจะได้เปรียบในเรื่องของระยะนะครับ แล้วก็การกระโดดไปกระโดดมาแบบอาชีพเศษเหมือนเมื่อก่อนที่เราเล่นนะฮะ เออ มันทำให้เราสะดวกมากเวลาที่เราจะกระโดดข้ามกำแพง กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็สามารถทำได้เลยนะฮะ และยิ่งเป็นดูมเนี่ย เมื่อก่อนถ้าจะหาอาชีพที่ลบเนี่ย มันก็ต้องเป็นเศษอย่างเดียวใช่ไหม แต่พอมาเป็นงูปั๊บนะฮะ นอกจากที่จะทำ damage ได้แล้วนะครับ สมมุติว่ามีบาดมาใกล้ๆตัวเราใช่ไหม เราก็สามารถกระโดดลบได้เลยครับ แต่ข้อเสียของงูมันก็มีอยู่เหมือนกันนะ ประมาณว่ามันแพ้อาชีพที่เป็นกายนะครับ แต่ทั้งที่นี้ครับ ซันก็ใส่ของพวกที่มันแก้ทางกายไปหมดแล้วนะครับ ทำให้เราเนี่ยก็ไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ ทำให้ยืนในไฟเนี่ยได้นานยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนวิธีทำไงนั้นซันก็ได้ทำกายไว้หมดแล้วแหละ สำหรับสมาชิกในช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะว่าใส่ของอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ stat skill up อะไรประมาณไหนเนี่ยซันก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ เออ เห็นไหมได้ปลดอีกนะครับ เออ <laughs> ได้ปลดเฉยนะครับ หลายคนก็ถามว่า เฮ้ย จอมันกาดตกลงมันเป็น damage ล้วน หรือว่าเป็น sup ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนตัวซันก็มองว่า damage เนี่ยถือว่าเป็น top tier ของ Guild War เลยนะฮะ ส่วนในเรื่องของ sup เนี่ยซันก็มองว่ามันก็มาอุดจุดบอดในการทำแทนอาชีพเศษได้นะครับ อืม มันก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะ เวลาที่ซันเล่นแล้วเนี่ยนะฮะ เวลาเป็นคนซันก็อาจจะไป sup อะไรเงี้ย เวลาเป็นงูซันก็ทำ damage ได้เต็มที่นะครับ อย่างเวลาเรายืนชนเนี่ยเห็นป่ะ มันยืนชนได้นานมากๆนะครับ แล้วก็เห็นป่ะ ซันยิงขึ้นไปถึงหอคอยข้างบนเลยเห็นป่ะ <laughs> คือระยะแม่งโคตรไกลนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด ช่องเนี่ย คือศัตรูแทบจะต้องเดินลงมาเพื่อยิงเราอะ แต่เรายิงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ และยิงทีเนี่ยแม่งยิง สี่ ลูกนะครับ เออ เวลาเราอยู่ในวงใช่ไหมนะฮะ ฉะนั้นในเรื่องของการวางวงเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเราวางในวงที่ถูกจุดนะครับ หรือว่าเราสามารถยืนในวงได้เรื่อยๆเนี่ย มันก็สามารถทำสถานะให้เขาได้เรื่อยๆเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Burn Stone Stun Freeze Fear อะไรพวกนี้สามารถทำให้เขาติดได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ถึงก็กระโดดเข้าไปได้เลยครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับซันก็มองว่าอาชีพที่สามารถ combo กับ Jormungandr ใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าในตี้เนี่ยซันก็มองว่า ถ้ามีพวกนีฮอค ลุงตีบวก เออโซ อะไรแบบเนี้ยฮะ หรือบางทีก็พระอันเนี้ยยืนพื้นฐานอยู่แล้วครับถ้ามีพวกอาชีพ sup พวกเนี้ยมาช่วยด้วยนะมันจะทำให้เราอ่ะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับอย่างนีฮอคเนี่ยเวลาที่เขามาลิงก์เราใช่ไหมครับเราก็จะได้บวก all stat ไปเลยจุกๆอย่างละสามสิบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วน buff พระเนี่ยก็ไม่ทับกับนีฮอคด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับส่วน buff โซเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือ Soul of Ninja นะครับถ้าใครเล่นโซในปาร์ตี้นะก็คือแบบโอ้โห damage Jormungandr จะแรงจุกๆมากนะครับแต่อันนี้ซันไม่ได้มีนะเออแต่ว่ามันก็สามารถ combo กันได้นะครับ จริงๆมันก็มีหลากหลายอาชีพแหละที่ สามารถ combo กับ Jormungandr ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าตี้ meta ตอนนี้เนี่ยควรมีอาชีพอะไรบ้างซันมองว่าหนึ่งและถ้า guild war นะ Jormungandr หนึ่งนะครับพระหนึ่งอันนี้คือขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สามก็คือ อาชีพวาคิลี่นะครับ อาชีพวาคิลี่ก็ถือว่าเป็น sup tank หรือว่าเป็น damage กายก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นเลยนะครับส่วนอาชีพที่สี่ซันอาจจะมองว่าเป็นนีฮอคก็ได้ครับเพราะว่ามันสามารถยิงระยะไกลได้นะอาชีพที่ห้าครับซันก็ยังมองว่าเป็นเฮรานะอันนี้เนี่ยหลายคนก็ไม่ค่อยเล่นเฮราเท่าไหร่นะครับแต่มุมมองของซันคือเฮราเนี่ยเวลาเล่นใน war เนี่ยอย่างน้อยมันมีประโยชน์นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งงูเนี่ยเวลามันลบหมาใช่ไหมครับมันจะลบได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับมันจะลบแบบ ลบแบบไม่สุดอะเออเหมือนเราออกมาจากวงของหมาเงี้ยหมามันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเฮล่าเนี่ยก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยโดนงูลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ อาชีพต่อไปก็เป็นพวกอาชีพทางเลือกและอาจจะเป็นลุงตีบวกนะฮะเออลุงตีบวกเนี่ยก็สามารถทำ sup ได้ดีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ buff เกราะนะฮะหรือว่าการเคลี้ยงทั่งไปข้างหน้านะครับทำให้คนที่เล่นอาชีพงูเนี่ยอาวุธเหลือสามแดงได้หมดเลยนะครับอืม ลุงเนี่ยมันก็จะเล่นแทนในตำแหน่งปืนได้นะหรือว่าตำแหน่งแท้งนะครับคล้ายๆว่า นะฮะ นี่ตอนนี้ซันก็มีนิดฮอกลิงก์อยู่นะครับทำให้เห็นนะเรามีเฟสหมู่นะครับแล้วก็ buff ลิงก์นะฮะทำให้เราได้บวก all stat สามสิบด้วยนะครับ การโจมตีของเราก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นนะ อืม นี่ฮะ เห็นไหม ถามว่าทานาตอนนี้ยังเล่นได้ไหม ถ้าทานาซันมองว่ามันเหมาะใน หกหก มากกว่าครับ ทานามันอาจจะ เอ่อ เนาะ ตีได้เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายหมู่เนี้ยซันว่า เอาพวกที่มันตีหมู่เยอะๆมาได้ดีกว่านะครับ มันจะทำให้ไม่เสียเวลาในการยิงด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยพอเวลามีนิดฮอกเล่นง่ายนะครับ กดเดินตามได้เลยนะครับ แล้วก็พยายามลิงก์ไว้นะ แต่ ซันอาจจะทำเขาหลุดบ่อยหน่อยแหละ <laughs> เพราะว่าอย่างงูเนี่ยมันกระโดดได้เหมือนเศษใช่ไหม มันก็จะกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยฮะ เห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดเราได้เฟดนะ เฟดจากพระ เฟดจากนิฮอกนะ ก็คือแบบดีครับ และนิทอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีลิงก์หมู่ครับ ทำให้เพื่อนๆในปาร์ตี้ของเราเนี่ย ที่เล่น damage ฝั่งซันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Slayer เป็นแอด เป็นวาเนี่ย สามารถเข้าจังหวะบุกหรือจังหวะไฟได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาสามารถกดลิงก์หมู่นะครับ แล้วก็เฟดหมู่นั่นเองครับ นี่รองเท้าเต็มเลยนะ เห็นป่ะ แต่ใบไม้เราก็เยอะเหมือนกันนะ เราก็พยายามยืนให้นานที่สุดครับ เวลาเป็นคนก็เล่นได้นะ เออ เวลาเป็นคนเนี่ยเราก็กางพื้นแล้วก็พยายามยิงเพื่อ support ในเรื่องของให้ศัตรูติดสถานะไปรัวๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนข้างหลังยิงไปก่อนนะครับ แต่พอเราเป็นงูปั๊บเราก็ สามารถทำ damage ได้เหมือนเดิมนะ สิ่งที่งูกลัวครับก็คือ อย่างวาคิลี่เนี่ย วิธีแก้คือแบบโคตรง่ายเลยนะฮะ หรือจะเป็นทานาก็ได้ครับ เราก็แก้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติเราโดนเนี่ย กดน้ำแข็งใส่ครับเนี่ยซันกดให้ดูหนึ่งทีนะครับ แล้วงูเนี่ยอย่างที่บอกไปมันกันเวทอยู่แล้ว ถ้ากดน้ำแข็งใส่อีกทีนึงโอ้โห กันเวทกันกายคราวนี้แหละครับ บันเทิงครับ งูเราจะกลายเป็นอมตะทันทีครับ เล่นง่ายเลยนะฮะ อืม เนี่ย แต่ถามว่าแลนยังจำเป็นต้องมีอยู่ไหม เราต้องมองอย่างนี้ก่อนครับว่าแลนเนี่ย มันก็มันก็มีก็ดีครับ มันก็อุ่นใจดีแหละ แต่ว่าแลนมันจะกันได้แค่สเล หรืออาชีพที่มันเป็น เอ โอ อี ใช่ป่ะ แต่จอมันกาดเนี่ยมันยิงทะลุนะครับ อืม มันก็แทบจะไม่ค่อยมีผลนะ เพราะว่า meta ตอนนี้เนี่ยมันเป็นจอมันกาดใช่ไหม Slayer เนี่ยมันก็มีบทบาทน้อยลงนะครับ ถามว่าเศษยังเล่นได้อยู่ไหม ถ้าตอนนี้ ในขณะที่ rune Jormungandr คนอื่นๆยังไม่ครบนะครับ มันก็ยังมีคนเล่นสเลอยู่บ้างนั่นแหละนะฮะ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับ แต่พอ rune Jormungandr ครบเมื่อไหร่เท่านั้นแล้วแล้วก็นะฮะ อาจจะทำให้ อื แลนเนี่ยมีประโยชน์น้อยลง อาจจะทำได้แค่กันแบบ กันวาคิลี่ป่ะ เออ เพราะวาคิลี่เนี่ยมันก็ยิงติดแลนใช่ไหม ถ้าเรามีแลนเราก็ อย่างน้อยอะ Jormungandr ได้กันวาคิลี่ก็ยังดีอะ ยืนบนแลนอะไรเงี้ยนะฮะ อืม แต่ส่วนตัวซันไม่ติดเพราะว่า เรื่องระยะ วาคิลี่มันยิงโคตรสั้นเลย แต่ว่าเรายิงได้แค่ เอ่อ สิบเอ็ด ช่องนะฮะ ก็คือ มันระยะมันครึ่งๆอ่ะนะฮะ <laughs> เขายิงหก เรายิงสิบเอ็ดนะครับ อืม น่าจะ กระโดดหลบได้สบายๆนะ อืม ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่ยากนะครับ ส่วนใครที่อยากดูไกด์นะครับ ก็ไปดูทาง YouTube ได้นะครับ สมัครสมาชิกนะฮะ เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครยังไม่มีร้านเติมเกมนะครับ เติมรูน Jormungandr ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝาก Pay to Win ไว้แล้วกันนะครับ แต้มก็ อืม ใช้ได้นะครับ ถึงจะไม่เยอะก็ตามนะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ